Entertainment นะคะ ก็เราจะเจอกันทุกๆวันศุกร์แบบนี้เป็นประจำนะคะ วันนี้บอกไว้เลยค่ะ แขกรับเชิญของเราแซ่บมากพูดเลย คนนี้นะคะ ทั้งหล่อหุ่นก็ดี เรียกว่าเป็นขวัญใจแม่ยกก็ได้เลยค่ะ คนนั้นคือ คิว AF สิบเอ็ด นะคะ ก็เชิญคุณคิวเลยเขายังไม่ได้เชิญเลย
เอ้ยไม่เชิญนะครับ
ยังไม่เชิญค่ะ
อ๋อ
โอเค ถ้าเกิดสมมติเกิดเหตุการณ์นี้เกิดอะไรทำไงคะ
<laughs>
ก็เชิญเขามานั่งเลยแล้วกันค่ะ
อย่าเชิญเนียนๆ คือถ้าเกิดว่าอย่างเมื่อกี้
อ๋อค่ะ
ของเราคือแบบว่า แล้วสมมุติคิวเดินเข้ามานะครูยังพูดไม่จบสมมติแบบว่า
อ่ะ อ่ะรีบนะคะคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เริ่มพูดก่อนสมมติครูห้าสี่สามสองแล้วนี่นะคะคนคนที่เราเชิญมาคือคุณคิวนะคะ จากเอเดี๋ยวยังมาแนะนำไม่จบไปเตรียมตัวก่อน
อ๋อครับผม
เนื้อไหมคะคือเราก็เล่นอุ้ยเขาก็จะรีบอะค่ะคุณผู้ชมคะนะคะ
อ่าอ่าอ่า
อะไรก็ว่ากันไปนะอย่าอย่าอย่าแบบพอมาปุ๊บแล้วทำอะไรไม่ถูกสมมติ
เออมันไม่หัวคิว
เออตายแล้ว จำไว้ คำที่ครูย้ำอะไรคะ
ค่ะ
น้อมรับทุกสิ่งค่ะ
Deny nothing
ห้ามปฏิเสธอะไรเลยนะคะ
Deny
ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรับมาเป็นส่วนหนึ่ง
embrace everything
เห็นการผิดคิวก็พูดขึ้นมาเลยว่า ผิดคิวค่ะคุณขารอด้วยค่ะ เขาเป็นคนบุ่มบามพอสมควรนะคะท่านผู้ชมคะก็ว่ากันไปห้า ยืนเปิดขาค่ะห้าสี่สามสอง
ก็แน่นอนนะคะแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือคุณ คิว AF สิบเอ็ด นะคะ ทุกๆคนก็รู้ว่าเขาต้องเป็นคนที่หน้าตาดีร้องเพลงดี แต่ใครจะรู้คะว่ากว่าเขาจะมาถึงวันนี้ได้เขาต้องเจออะไรมาบ้าง ขอเชิญพบกับคุณคิวเลยค่ะ อ่า คุณคิวคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ อยากอยากจะทราบนะคะว่าอย่างที่คนคนคนเขารู้กันเนี่ยคุณทั้งหน้าตาดีทั้งร้องเพลงก็ดี
ครับผม
น่ะดีใจไปเลยนะคนชม แต่อยากจะรู้ว่า รู้มาว่าคุณเคยโดนคอมเมนต์ที่หนักมาก
ครับ
มีคนบอกคุณว่ากลับไปตีเทนนิสดีกว่าไหม
ใช่ครับ
คุณช่วยเล่าเหตุการณ์ครั้งนั้นหน่อยได้ไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ครั้งนั้นนะครับก็คือเราไปประกวดอีกรายการหนึ่งคือเป็นรายการอ่ะเอาเป็นว่ามันก็พอสมควรความดังโอเค
ค่ะ ค่ะ
ผมไปครั้งที่สองครับ อันนี้เป็นครั้งที่สองที่ผมโดนด่าหนักๆเลยคือผม
ค่ะ
ผมไปแล้ว รู้ตัวเองว่าทำตัวทำออกมาไม่ดีใช่ผมทำออกมาไม่ดีเลยก็ ผมโดนคอมเมนต์ว่า เนี่ยถ้าร้องเนี่ย พี่ไม่แนะนำให้เป็นนักร้องพี่ อยากให้กลับไปตีเทนนิสดีกว่าเพราะว่า พี่ว่าไม่รุ่งอ่ะพี่ว่าเทนนิสอ่ะ รุ่งกว่าพี่จะเชียร์ถ้าน้องเล่นเทนนิส ครับผม
แล้วตอนนั้นความฝันของคุณเนี่ยคือการที่เป็นนักร้องใช่ไหมคะ ไม่ใช่เป็นนักเทนนิส
คือตอนนั้นเป็นช่วงรอยต่อระหว่างตอนเข้ามหาลัยครับ คือมัน คือเราเราเข้ามหาลัยด้วยทุนนักกีฬาพอเราเข้ามาปุ๊บเราก็เอ้ยเราเข้ามาเรียนละ
อืม
เราเข้ามาเรียนแต่ซ้อมก็คือซ้อมบ้างแต่คือไม่ได้ไม่ได้จริงจังกับเรื่องเทนนิสไปมากกว่าการเรียน
อืม
ใช่แล้วเราก็ มีความสนใจด้านการร้องคือแบบชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆเด็กๆแล้วใช่ครับก็เลยไปประประกวด
แล้วการ
ครับผม
ค่ะแล้วการออดิชั่นครั้งเนี้ยคุณคิวไปไปไปที่ไหนคะที่กรุงเทพหรือว่าที่จังหวัดไหนคะ
ไปที่จังหวัดภาคใต้ครับหาดหาดใหญ่ครับก็คือผมไปกับแม่ไปกับแม่สองคนเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็นั่งรถไฟไปคือแบบสิบเจ็ดชั่วโมง
หืม
นั่งรถไฟนอนไปสิบเจ็ดชั่วโมง เสร็จแล้วทีนี้ <coughs> พอไปถึงก็โอเคก็ไปนั่งต่อแถวเลยคือไปถึงก็เช้ามืดพอดี ครับผมไปเท้าแถวไปอะไรแม่ก็มารอ มารอเราคือแบบแม่เขาทำคือเรานั่งนั่งนั่งร้อยแถวอะแต่แม่เขาอยู่ตัวคนเดียวคือแบบเฮ้ย แม่ก็ไม่เคยมาปกติพ่อจะไปด้วยอะไรแบบนี้แต่คราวนั้นเราไปกับแม่แค่สองคน คือพอเราออดิชั่นเสร็จเอ้ยเราเข้ารอบนะเรา พรุ่งนี้คือวันต่อมาก็คือเรา มันจะเป็นรอบที่แบบ
อีกรอบหนึ่งไปถึง
อีกรอบหนึ่งใช่ครับอีกรอบหนึ่งก็คือ
ค่ะ
มัน <coughs> มันต้องรอนานครับ เสร็จแล้วทีนี้เราตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเราก็เห็นแม่นั่งอยู่ไกลๆคือแบบนั่งอยู่คนเดียวเหงาแบบ แน่นอนอะคือแบบเราก็เฮ้ยเราทำให้เต็มที่นะ แต่พอเราไปออดิชั่นเข้าเข้าไปในห้องนั้นจริงๆแล้วเราตื่นเต้นเราทำได้ออกมาไม่ดี เราโดนแม่เราโดนเราโดนว่ามา
อืม
แล้วพอเขาพอออกมาจากห้องนะเขาโดนสัมภาษณ์พอโดนสัมภาษณ์ปุ๊บ เราเห็นน้ำตาแม่ที่รู้ว่าแบบ เราไม่ติด ใช่เห็นน้ำตาแม่คือแบบน้ำตาถึงหน้าหน้าเขาจะแบบ โอเคยิ้มแต่น้ำตาเขาอะมันออกมา คือแบบเราก็นึกถึงไปแบบว่า เฮ้ยเขามากับเราเขา ลำบากมากับเราคือแบบ สิบห้าชั่วโมงสิบหกชั่วโมงมาเพื่อมารอเราแล้วเราทำไม่เต็มที่ อะไรเงี้ยก็คือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบ มันเสียใจอะครับผมแล้วก็ หลังจากที่โดนด่าไปพอรายการออกมาปุ๊บเนี่ยผมก็ได้รับ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร การล้อถูกล้อเลียนถูกแบบเหมือนเป็นปมด้อยผมครับก็คือ
อืม
เขาจะล้อล้อผมว่าให้กลับไปตีเทนนิสเวลาผมร้องเพลง
แล้วจากคอมเมนต์อันนี้ทำให้คุณคิวเกือบเลิกร้องเพลงเลยใช่ไหมคะ
ก็ประมาณสามเดือนครับคือสามเดือนผมแบบไม่ออกไปไหนเลยอยู่บ้านอยู่ห้องใช่ครับข้าวก็ไม่ค่อยได้กินแบบผอมลงมาแบบ
อยู่แต่บ้าน
โอ้เกือบสิบโล ครับผม จนแม่เข้ามาที่บ้านแม่เข้ามาที่บ้านเออแม่แม่แม่เข้ามาที่ห้องพูดผิดแม่เข้ามาที่ห้องแล้วมาแบบน้ำตาคลอเลยแบบเขาไม่ไหวแล้วเขาไม่อยากเห็นเราเป็นแบบนี้
ค่ะ อืม
ผมก็ โอเคนั่งทบทวนตัวเองว่า เราทำไปเพื่ออะไรแบบนี้ เราควรทำไหมแบบนี้ ครับแล้วก็
ค่ะ
เปลี่ยนตัวเองครับ
ก็เลยกลับมาฮึดอีกครั้งแล้วก็ไป
ใช่ครับฮึดสู้อีกครั้งก็คือไปเรียนร้องเพลงมาแบบ
ฝึกซ้อมค่ะ
หนัก เรียนร้องเพลงหนักเลยครับจน เรากลับไปอีกครั้งหนึ่งอะประมาณปีหนึ่งเรากลับไปอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เราเออติดรอบภาคครับผมก็คือ คนที่ไล่ให้ผมกลับไปตีเทนนิสเนี่ยก็คือเขาบอกว่า เขาให้คำเขาให้คำชมแล้วก็เขาบอกว่าเขาดูเราผิด
อืม
ใช่ครับแล้วก็เฮ้ยภูมิใจ
ก็เหมือนลบปมได้
ใช่ครับเหมือนเหมือนลบผมได้แต่แบบมันยังไม่สุดคือ
ใช่ไหมคะ
ถ้าเราติดโอเคโอเคเราลบปมด้อยแบบ กระจ่างเลย แต่ตอนนี้ก็คือ
แต่นี่ก็ได้รับคำชมจาก
แต่คือเหมือนมันเสมอตัวครับก็คือ
ค่ะ
เรา ทำได้คือเราไปลบปมที่เขาพูดมาได้ครับผม
แต่ถึงคุณคิวเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ติดในการออดิชั่นคุณคิวก็ไม่เคยยอมแพ้แล้วก็ยังมาสมัคร
ใช่ครับ
เอ เอฟ สิบเอ็ด แล้วก็ได้เป็นตัวจริงใน สิบสองคนด้วยนะคะแล้วก็ติดถึงรอบ
ใช่ครับ
หก คนสุดท้ายเลยนะคะ เราจะไม่พูดว่าคุณคิวเป็นแชมป์นะคะเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าใครเป็นแชมป์นะคะก็
คอนโดของผมครับผมผมบอกไว้ก่อนเลย
<laughs> ก็พูดไปคุณค่ะก็อยากสรุปวันนี้นะคะก็อยากให้น้องๆที่ดูรายการเรานะคะรู้ว่าคนเราเนี่ยถ้าเราไม่หยุดทำวันหนึ่งเราต้องถึงฝันของเราค่ะเหมือนอย่างคุณคิว
ถูกครับ
เอ เอฟ สิบเอ็ดนะคะ
ครับผมอย่าท้อครับ
เอ่อ อย่าท้อนะคะก็ยังไงก็อยากฝากทุกๆคนนะคะเราพวกเราสองคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะแล้วก็
ฝากโหวตครับ วี สิบ และ วี สิบสอง ครับผม
อ่าถูกต้องนะคะก็ยังไงก็เจอกันใน
เนี่ย
M Entertainment ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
เอมเอมตอนแรกก็ประเด็นดี